ไปอัปเดตอาการของผู้ว่าสมุทรสาครนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วล่าสุดทางสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทยอัญเชิญแจกันดอกไม้พระราชทานไปมอบให้แก่นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครและประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครซึ่งพักรักษาอาการป่วยจากโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลศิริราชครับ
เยอะฮะ
เหรอ
แต่ว่าก็ยังต้อง
เออหน้าสดใสฮะ
พักฟื้น ออกกำลังเพื่อหัดเดิน
เหรอ
แล้วก็
เออเออเออ
ฟื้นฟูปอด
เหรอ
คาดว่าคง ประมาณไม่ต่ำกว่า คณะแพทย์บอกนะ
เหรอ
บอกคงอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ
แล้วเจ็บอะไรไหม
ไม่เจ็บฮะ
ไม่เจ็บอะไรเลยฮะ
คงอยู่ประมาณอีกสองอาทิตย์
สองอาทิตย์นะโอเคโอเค
แล้วก็จะไป work from home ที่
ที่บ้าน
สมุทรสาคร
โอเคไม่ไม่ไม่โอเคไม่รบกวนมากเดี๋ยวนะ
ครับครับครับ
อ่ะโชคดีนะโชคดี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 ครับ
ขอบคุณนะนะ